สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นบทที่สองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ที่เป็นรูปถ่ายนะครับสำหรับ บทที่หนึ่งตอนที่แล้วที่เรา ให้การบ้านกันไปก็คือให้ถ่ายรูปมาสี่แบบนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งก็คือรูปเซลฟี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้ อ่าสองรูปถ่ายบุคคล แบบนี้ นะครับ และสามก็รูปถ่ายสินค้าก็จะเป็นแบบอันนี้ ส่วนสี่เป็นรูปถ่ายเราคู่ลูกค้าหรือคนอื่น นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ เมื่อคุณทำคอนเทนต์ ทั้งสี่รูปแบบแบบนี้ได้นะครับ รูปคอนเทนต์ที่เกิดจากเป็นภาพถ่ายเหล่านี้มันจะมาต่อยอดให้กับเพจของคุณ ให้เกิดความน่าเชื่อถือความหลากหลายที่แตกต่างจาก เพจทั่วไปที่ ใช้รูปคอนเทนต์เดียวกับบริษัท ซึ่งแน่นอนเราต้องใช้รูปคอนเทนต์ของบริษัทอยู่แล้วครับ เพราะมันจะเป็นการง่ายในการที่ทำให้เราเนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือได้ แต่ถ้าเรามีคอนเทนต์ที่แตกต่างกว่า เหนือกว่า ดีกว่า ใหม่กว่า หรือลึกกว่า ลึกกว่าในที่นี้คืออะไร อาจจะเป็นภาพถ่ายเราไปถ่ายคู่ลูกค้าที่
ที่มีอาการเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วดีขึ้น
ซึ่งตรงนี้คนอื่นเขาไม่มีเรามี มันเป็นจุดขายจุดหนึ่งที่ทำให้เพจของเรามีเนื้อหาที่เหนือกว่าคนอื่นเขา เพจของเราจะน่าสนใจและจะถูกแชร์ นะครับ ได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ในขณะกลับกันเพิ่มเติม รูปถ่ายเหล่านั้นที่คุณมีทั้งหมด คุณสามารถเอามา บิวใหม่ มาสร้างเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆ เป็นสไลด์ เป็นวิดีโอนะครับ ประกอบภาพ ประกอบเพลง เพื่อใช้ในการสร้างความ ตื่นเต้นหรือนำเสนอได้หลากหลายมากขึ้น ตรงนั้นก็จะทำให้เพจของคุณ มีความน่าสนใจมากกว่าเพจของคู่แข่งนั่นเอง ดังนั้นคือเป้าหมายของคุณในการทำออนไลน์ คุณต้องการขายได้ถูกไหมครับ คุณต้องการมียอดขายที่ดีขึ้น ดังนั้นคือ มันเป็นเรื่องง่ายๆครับ คุณเริ่มต้นจากการถ่ายรูปก่อน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเข้ามาทั้งสี่แบบ คุณถ่ายส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ถ่ายมาเยอะๆ แล้วคุณจะรู้จักมุมกล้องมากขึ้น รู้จักแสงมากขึ้นนั่นเอง เมื่อคุณเข้าใจในเรื่องพื้นฐานเหล่านี้แล้ว เราจะไปต่อกันในเรื่องของคอนเทนต์วิดีโอนะครับ ซึ่งคอนเทนต์วิดีโอจะมีหลากหลายรูปแบบยังไง เราจะมาต่อกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้การบ้านใครยังไม่ทำ ทำซะ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ